ต่อมาในส่วนของ Report Paid Invoice นะคะ ในส่วนของ Report Paid Invoice ก็ไม่มีอะไรนะคะ แค่ Report จะบอกในส่วนของ Invoice ที่คุณทำมาระหว่าง Period ที่คุณเลือกนะคะ มีอะไรบ้าง ถูกจ่ายไปแล้วหรือ จ่ายรายการไหนบ้างใน Vendor นะคะ สิ่งสำคัญที่จะต้องออก report ในตรงจุดนี้ก็คือการฟิลเตอร์เพื่อระบุการออก report จะเลือกเป็น Payment ไหม Payment ก็คือ Payment No หรือจะเลือกเป็น Payment Date หรือจะเลือกตาม Vendor นะคะ หรือเลือกได้ตาม Invoice Number แล้วแต่ว่า User ถนัดรายการไหนที่จะนำไปสู่การออก report ของ Invoice ที่ชำระแล้วนะคะ เมื่อเราคลิกขึ้นมาดูก็จะนำเสนอในส่วนของ Payment จากวันที่ที่เราเลือกนะคะ เราจ่าย Invoice ใบไหนไปบ้างแล้ว แค่นั้นเองนะคะ ในส่วนของการออก report ค่ะต่อมานะคะ เรามาดูในส่วนของ Unpaid Invoice นะคะข้ามมาเมื่อเมื่อสักครู่เป็นการ Paid Invoice ทีนี้เรามาดูในส่วนของการ Unpaid Invoice Unpaid Invoice ก็คล้ายกันค่ะ ก็คือจะดึง Invoice ทั้งหมดที่ยังค้างชำระอยู่ขึ้นมาดู โดยปกติแล้วไม่แน่ใจว่าทาง User มีการเลือกใช้งานของ Report ตัวนี้ก่อนวันที่จะทำเช็คหรือไม่นะคะ อาจจะมีเอกสาร on hand อยู่เพื่อ prepare ที่จะทำเช็ค และเราลองตรวจสอบข้อมูลดูก่อนไหมว่ารายการตรงจุดไหนที่มี invoice ใบไหนไหมที่มีข้อมูลแต่ว่าไม่มีเอกสารนะคะ เราก็ดึง report ตรงจุดนี้มาดูนะคะ เราก็มามาลองเลือกดูเนาะว่าสมมุติว่าเราจะทำเช็คกันวันนี้นะคะ เราเลือกในส่วนที่เป็น due date ก็จะได้ invoice ในส่วนที่ถึง due date ที่จะชำระนะคะ แล้วก็มา fill กันในส่วนของการดึง report ว่าจะเลือกเป็น running ตาม vendor หรือจะ running ไปตาม invoice number หรือ invoice date นะคะ ถ้าเราเลือกเป็น invoice number นะคะระบบก็จะโชว์ข้อมูลให้ในส่วนของ invoice number ขึ้นมานะคะ แต่ถ้าเราเลือกเป็นแบบ vendor นะคะ ระบบก็จะประมวลผลดึง report running ตาม vendor ขึ้นมาให้นะคะว่า vendor เจ้านี้ vendor ที่ หนึ่ง เอ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เอ ศูนย์ ศูนย์ สอง นะคะ มียอดถึง due ที่จะชำระเท่าไหร่นะคะ